ค่ะ หวึ่งศรีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนภาษาเยอรมันเกี่ยวกับเดือนของคนเยอรมันเขาเรียกอะไรบ้างนะคะ เดือน Die Monate Die Monate เดือนนะคะ Ein Januar เดือนมกราคมนะคะ Ein Januar เดือนมกราคม Zwei Februar เดือนกุมภาพันธ์ Februar เดือนกุมภาพันธ์ Drei März März Drei März เดือนมีนาคม März เดือนมีนาคม Vier April Vier April April เดือนเมษายน Fünf Mai Mai เดือนพฤษภาคม Sechs Juni Juni เดือนมิถุนายน Juni เดือนมิถุนายน Sieben Sieben Juli กรกฎาคม Juli เดือนกรกฎาคม Acht August Acht August เดือนสิงหาคม August เดือนสิงหาคม Neun Neun September Neun September เดือนกันยายน September เดือนกันยายน Zehn Oktober Oktober เดือนตุลาคม Oktober เดือนตุลาคม Elf Elf November November เดือนพฤศจิกายน November เดือนพฤศจิกายน Zwölf Zwölf Dezember Zwölf Dezember เดือนธันวาคม ค่ะ ก็ครบ สิบสอง เดือนแล้วนะคะ ลองไปหัดพูดหัด หัดพูดภาษาเยอรมันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ Tschüss, bis zum nächsten Mal.